ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากผู้เข้าร่วมงานตลอด 3 วันเต็มนะคะสำหรับมหกรรมงานผิวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี NIVEA is for Skin นะคะที่จัดโดย นีเวีย ซึ่งถือเป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการดูแลผิว และพร้อมเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะได้มาสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ของการดูแลผิวในแบบที่ล้ำสมัยและสนุกสนานนะคะผ่านโซนกิจกรรมสุดพิเศษ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจนะคะว่าผิวของคุณมีความหมายมากกว่าที่คิด รวมทั้งยังจะได้ค้นพบความหมายของผิวที่ดีในแบบตัวของคุณเองผ่านการทดลองผลิตภัณฑ์นะคะการวิเคราะห์ผิวโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงยังได้พบกับเหล่า Friend of Nivea นะคะดาราและก็ศิลปินชื่อดังมากมายที่มาร่วมสร้างสีสันภายในงาน โดยในวันสุดท้ายของการจัดงานนะคะเมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมายังได้แขกรับเชิญคนพิเศษนะคะหนุ่มเจฟชาร์เตอร์ มาร่วมพูดคุยถึงไลฟ์สไตล์การดูแลผิวหน้านะคะแบบใสไร้สิว และพบปะแฟนๆอย่างใกล้ชิดอีกด้วยนั่นเองค่ะ
เป็นประสบการณ์ที่มีความสุขมาก ๆ เพราะว่าจริงๆสำหรับใครที่ชอบดูแลตัวเองอ่ะคือนีเวียคือแบบตอบโจทย์มาก ๆ ตัวผมเองอะไรเงี้ยคือเป็นคนที่ทำงานแล้วก็แต่งหน้าแทบทุกวันเลย และการที่แบบต้องมีแบบ cleansing ที่ดี หรือว่ามี acne care ที่ดีอย่างเงี้ยก็คือแบบผมว่าอันนี้มันตอบโจทย์มาก ๆ และการได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ในการมาบอกเล่าเรื่องเหล่านี้ก็คือแบบเป็นเกียรติมาก ๆ ผมว่าไม่ใช่ผู้ชายคือหมายถึงว่าทุกเพศดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอ่ะการดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งที่เราควรจะให้รางวัลตัวเองบ้างเนาะหลังจากการทำงานหนักหรืออะไรเงี้ยคือก็อย่าละเลยการดูแลตัวเอง แล้วก็ มันก็เป็นสิ่งที่แบบ บางทีเราลืมไงเราทำงานหนักจนเราลืมรักตัวเองบ้างอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยเรากลับมามองตัวเองกลับมาดูแลตัวเองบ้างในแบบอย่างของนีเวียเราก็มีแบบ step แค่4 step เองอย่างเงี้ยมันก็ไม่จบแล้วอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบขี้เกียจอย่างผมก็คือแบบง่ายมากๆเออผมสำหรับผมเองแล้วกันผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ทาครีมแบบว่าบีบใส่มืออย่างเงี้ยแล้วก็แบบอย่างเงี้ยเลยอะใช่ชโลมชโลมใช่แต่ว่าแบบหลังจากที่แบบเออเราเหมือนแบบมีการให้ความรู้นะว่าเราควรจะแบบทำยังไงเพื่อประโลมผิวอะไรเงี้ยแล้วก็เออเริ่มรู้มากขึ้นหรือว่า cleansing ที่มันเป็น4 step ที่เป็นแบบว่าหนึ่งก็คือแบบ micellar เนาะแล้วก็เป็น cleanser 2 step นี้คือสำคัญมากการ clean ผิวเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วในขั้นตอนทั้งหมดนะเพราะว่า ถ้าสมมุติว่ามีอะไรตกอยู่เงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบสิวตันได้ เพราะผมเคยเป็นแบบหนักมาก คือตอบโจทย์เลยคือหลังจากนั้นก็คือแบบช่วยเรื่องผิวผมแข็งแรงขึ้นมากเลยอะไรก็แล้วก็หลังจากนั้นก็แบบ acne อะไรเงี้ยคือหลังจากนั้นก็สิวตันน้อยลงเออแล้วผมรู้สึกว่าแค่4 step เองอ่ะมันก็คือจบแล้วสำหรับผมครับผมก็ฝากนีเวียนะครับผม Derma Acne Care ด้วยครับผมแล้วก็ฝาก cleanser แล้ววันนี้ก็จะมีตัวเป็น acne serum ด้วยครับผมแล้วก็ overnight mask ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ